ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ทางเพจทรัพย์มหาศาลเซอร์วิสนะครับผม มาดูเจ้า อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง ตัวนี้เป็นรถนอกนะ รถที่เขาประมูลมา อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ boom arm นี่ยาวมา ยาวมาจากโรงงานเลยครับผม อ่า เป็นสเปคบูมบูมยาวมาเลย บูมยาว arm ยาว แขนนี่ยาวมาก นะ แขนนี่ยาวมาก ก็ <coughs> ก็มาเช็ครถครับ มาเช็ครถคันนี้ ใช้ใช้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะฟิวส์กล่องมันขาด อ่า ฟิวส์กล่องขาดก็ เปลี่ยนฟิวส์ใหม่หนึ่งตัว เปลี่ยนฟิวส์ใหม่หนึ่งตัวเสร็จ ใช้งานอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเป็นอีกแล้ว ก็เลยเอาเครื่องมือเข้าไปตรวจเช็ค ไปตรวจเช็คมันก็ขึ้น มันก็ขึ้นโค้ดครับผม อ่า ใช้เครื่องมือของบริษัทนี่แหละ มันขึ้นโค้ดเสร็จปุ๊บ แก้โค้ดว่าแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ไปตัวหนึ่งครับ เปลี่ยนอะไหล่ไปตัวหนึ่ง มันเหมือนกับมันเสื่อมนะ พอรถ พอรถมันนานแล้วเนาะ เจอความร้อนด้วย ไม่ว่าจะไฮดรอลิก ไม่ว่าจะความร้อนจากเครื่อง เนี่ยครับ ก็ทำให้มันเสื่อม แต่มันมันก็ไม่ได้เสีย มันก็ไม่ได้เสียเลยนะ ไม่ถึงกับเสียแต่มันเสื่อมเฉยๆ ใช้ใช้ไปปุ๊บ ค่าโอห์มมัน ค่าโอห์มมัน มันต่ำ พอค่าโอห์มต่ำปุ๊บ มันเหมือนกับสั่งลงกาวไปเลย สั่งลงกาวเสร็จ แล้วก็ทำให้ฟิวส์มันขาด ดีนะใส่ใส่ฟิวส์ใส่ฟิวส์ไอใส่ฟิวส์ standard มัน ฟิวส์กล่องของรุ่นนี้ใช้หลักๆก็มีแค่หนึ่งแอมป์ครับหนึ่งแอมป์ห้าแอมป์ก็มีประมาณสองสามตัวครับ นอกนั้นหนึ่งแอมป์หมดนะครับผม ต่อให้ไฟช็อตยังไงมันก็กล่องไม่พังครับ ถ้าใส่ตามตามที่มันกำหนดมานะ แต่ส่วนมากที่มันพังๆก็ฟิวส์ขาดฟิวส์หนึ่งแอมป์ขาด ก็ไปใส่สองสองแอมป์ห้าแอมป์เนี่ย แล้วไฟมันฟิวส์มันไม่ขาด แต่มันจะทำให้พวกแผงแผงปิ้นในใน ในกล่องนะครับ ในกล่อง control มันอะ ค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนเสร็จปุ๊บเสื่อมเสร็จปุ๊บ ขาดเนี่ยเริ่มไหม้ ก็ทำให้พังได้ ก็หลังจากเปลี่ยนไป ก็ เฝ้าอาการอยู่ประมาณสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงกว่าๆแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลยก็ใช้งานปกติ แต่ ไม่ได้ปรับให้มันไว มากเกินไปเพราะ เพราะเครื่องมันไม่ไหว เครื่องมันเก่าแล้ว เลยปรับตั้งอันนี้ปรับตั้งอยู่ที่น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะ แต่รถมันจะไวแล้วมันแรงกว่านี้อีก แต่เครื่องไม่ไหว ปั๊มโซล่าน่าจะไม่ไหวอ่ะ เพราะมีกองแค่ตัวเดียวอ่ะ อ่าเห็นไหมครับไอด้านล่างอ่ะมีไอออกมาเยอะเลย ไอออกมาเยอะมาก ไอของเครื่องนะครับ อืม ก็ถ้าอันนี้ไฟฟ้าครบครับมอเตอร์คันเร่งครบ ไฟฟ้าไฮดรอลิก ครบครับ คันนี้ คันที่ผม ที่ผมถ่ายให้ดูครับตั้งแต่ ทำแพ control ไป แล้วก็ล้างหม้อน้ำไปครับผมแล้วก็คันนี้ รถไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเพราะข้างๆเนี่ยช่วงถังช่วงอะไรเห็นไหมครับ มันบุบหมดเลยอะ แล้วก็รถไม่ค่อยได้ล้าง ก็คือไม่ค่อยได้ดูแลครับผม ถ้าดูแลดีๆเนี่ยรถ ราคา ถูกกว่าโกเบนะครับรุ่นเนี้ยถูกกว่าโกเบมาก ถ้าดูแลดีๆเนี่ย ผมบอกได้เลยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย ผมว่าได้ทุนคืนนะสองสามแสนเนี่ยนะ อืม เครื่องไม่มีควันไม่มีอะไรครับก็คือตั้งไม่ให้มันดึงเครื่องเกินไป แต่ไอระบายออกเยอะอยู่ แอร์นี่เป็นแอร์นอกแล้วครับ แอร์มาติดตั้งเป็นแอร์นอกแล้ว แต่ระบบเร่งเครื่องเบาอัตโนมัติอะไรใช้ได้หมดครับ ตัวนี้นะใช้ได้หมดเลย แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือปั๊มไฮดรอลิกเหมือนจะเริ่มดังดังๆเลยนะ ผมว่าน่าจะเคยน้ำมันขาดนะครับตอนที่ยังไม่ได้ซ่อมแพ control นะแล้วน้ำมันมันรั่วมันรั่วแรง อ่า มันรั่วแรงเลยแหละ EX ร้อยยี่สิบขีดสองเห็นไหม เนี่ยรถนอกมันจะไม่มีเจาะแผงข้างครับผม อ่า ไม่มีเจาะแผงข้างแต่มาอยู่บ้านเราถ้าเจาะแผงข้างได้ก็ดีนะครับ ใช้เลเซอร์เจาะสวยๆเนี่ยแผงข้างแผงข้างฝั่งปั๊มฝั่งหน้าหม้อน้ำเนี่ยครับ เอาเลเซอร์เจาะสวยๆ มันจะได้ระบายความร้อนดี เพราะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อน มันถ้ายิ่งไฮดรอลิกเย็น ยิ่งดี เครื่องยิ่งเย็นยิ่งดีครับ พอ ถ้ามันอบไว้อย่างเงี้ย มันใช้งานได้แป๊บเดียวครับ มันอุณหภูมิ มันร้อนมาก จะทำให้พวกไอ ระบบไฟฟ้านะ ที่มีปัญหาเนี่ยข้อเสียของฮิตาชิก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อ่า ข้อเสียมาเลยแต่ถ้า นับว่า เอาไว้ทำงานอะไรเงี้ยก็ ไม่มีปัญหานะครับ นิ่มเลย ไม่มีโหลดไม่มีอะไร ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะด้วยครับ อ่า ก็โอเคอยู่นะครับ หก บี ดี ครับเครื่อง หก บี ดี เดิมๆเลย คันนี้เดิมมากครับ คันนี้เดิมมาก โอ้ถ้าเก็บรายละเอียดนี่สวยๆหน่อยนี่ผมว่านี่ใช้แบบยาวๆเลยนะ ถ้า ถ้าคนเขาซ่อมเป็นนะ เจอลูกค้าที่ซ่อมเป็นดูแลรถดีๆหน่อย ผมว่า ใช้งานนี่ ไม่ถึงสองปีครับ ได้กำไรเลย ได้กำไร แล้วก็รถก็ใช้ไปยาวๆก็สภาพดูครับ บูมอาร์มไม่มีปะไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเดิมๆเลยครับ จากนอกเลย แต่ชั่วโมงก็เยอะแล้ว ชั่วโมงสี่หมื่นกว่าแล้ว สี่หมื่นกว่าชั่วโมง จะห้าหมื่นนะครับสี่หมื่นแปดกว่าแล้ว อ่า อืม ก็พลิ้วอยู่นะครับ พลิ้วอยู่ แต่รถมันจะไวไวได้กว่านี้ครับผมถ้าเครื่องไหวนะ จะไวเลยแหละ แตะนี่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยแหละ เพราะระบบไฟฟ้ามันระบบสั่งการมันไวอยู่แล้วครับผม มันไวแล้วมันเสถียรกว่า นี่ถ้าตัดระบบไฟฟ้าออกนี่ถ้าเครื่องหลวมๆนี่ผมบอกได้เลยจบเลย ก็จะหนักเลย เดิมจัด เป็นหน้างาน ตรงนี้น่าจะเขาทำทำโรงยิมครับตรงนี้ ปูพื้นเหมือนเขาจะทำโรงยิมนะ โรงยิมอะไรสักอย่างเนี่ย งานเคลียริ่งตัวนี้น่าจะเป็นงานเหมานะ ก็เนียนเลย โอ้ คนขับขับได้นิ่มมากครับ สบายเลย เครื่องนี่ไม่มีควันครับไม่มีควันดำครับ แต่ออกเทอร์ไบน์ครับผมว่าน่าจะ หลวมนะเครื่องน่าจะหลวม หรือไม่งั้นก็ มีสูบใดสูบหนึ่งที่มัน พวกแหวนพวกอะไรมันไม่ดีแล้ว รถ หลายปีซื้อมาหลายปีเพิ่งออกเพิ่งออกใช้งานครับ เนี่ย เพิ่งออกใช้งาน อืม โอ้เครื่องนี่เสียงนิ่มมากเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีไอเนี่ยผมบอกได้เลยเนี่ย โอ้ อยากได้สักคันนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะหลังจากที่ซ่อมไป สวยๆรถขุดสวยๆฮิตาชิ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับผมสำหรับ รถ อี เอ็กซ์ ครับผม อี เอ็กซ์ ไม่ว่าจะร้อยยี่ไม่ว่าจะสองร้อย สามร้อย ก็ ทำให้จบได้ครับผมถ้า ลูกค้า ต้องการ อ่า ผมบอกได้เลย ถ้าทำตาม standard มันอ่ะผมบอกได้เลยยังไงก็จบจบแน่นอน ผมจะย้ำคำเดียวเลยนะถ้า standard ทำได้ยังไม่ดีพอ ไม่ต้องไปคิดเรื่องดัดแปลงครับแต่แต่ถ้า standard เนี่ย เราทำได้ เขาเรียกว่าทำได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราจะแก้ไข เพิ่มเติมอ่ะ modify ให้มันดีกว่านี้ก็ย่อมได้ครับผม อ่าเหมือนที่ผมบอกเนี่ย ระบบระบายความร้อนของไฮดรอลิกกับระบบระบายความร้อนของเครื่องเนี่ย มันเป็นหม้อน้ำทองแดงอ่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นมีเนียมเนี่ยผมบอกได้เลย มันจะดีขึ้นอีกเยอะ อีกเยอะมากเลยครับผมอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยเพราะไฮดรอลิกก็ไม่ร้อนเครื่องก็ไม่ร้อน อ่า การสึกหรอน้อยกว่า พวกโอลงโอลิง เสียหายช้ากว่า เครื่อง ไม่ร้อน ระบบระบายความร้อนไม่ร้อน การสึกหรอน้อยกว่า ก็มีแต่ข้อดีครับถ้าเครื่องไม่ร้อนถ้าระบบไม่ร้อนนะ มีแต่ข้อดีสำหรับบ้านเรานะครับ อ่า ก็ถ่ายให้พี่น้องชาว YouTube ได้ดูกัน อ่า อืม roller เจ็ดตัวครับ carrier ตัวเดียวครับ carrier ตัวเดียวตัวบน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นมันจะใส่ roller ด้านบนสองตัวแล้วครับอ่า roller ด้านบนสองตัว แต่ก็แต่ก็ดีนะครับ roller สองข้างบนสองตัว เดินนี่บิดตัวนี่ ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะตก ข้างล่างก็ตัวใหม่กาดสามตัวแต่ตัวนี้น่าจะกาดหายไปแล้วนะครับ อ่าตัวล่างเนี่ย ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องชาว YouTube ได้ดู ว่าเราจะไปเจอรุ่นไหนบ้าง จะไปทำอะไรบ้าง ก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆครับฝาก มาฝาก ชาว YouTube ได้ดูได้ฟังได้ติชมกันนะครับผม สิ่งไหนที่ พูดผิดหรือว่าสิ่งไหนที่ พูดไม่ถูก สิ่งไหนที่พูดไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ หน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ครับสิ่งไหนที่มันดีแล้วก็จะทำให้ดี ขึ้นกว่าเดิมแต่สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมจะได้ทำการปรับปรุงครับผม อ่าจะได้ทำการปรับปรุง จะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับผม ครับก็ ชมกันต่อคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับ